สวัสดีค่ะพบกับช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องอีกเช่นเคยนะคะวันนี้มีข่าวดีๆมานำเสนอนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะเกษตรเตรียมแพ็กเกจช่วยชาวสวนยางทั้งระบบเดินเครื่องออกมาตรการการช่วยเหลือครบทั้งเกษตรกรชาวสวนยางสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางและผู้ประกอบกิจการยางพาราบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 เผยเตรียมเข้าครม.พิจารณา นายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลกระทบไปในทุกภาคส่วนทั้งทางเศรษฐกิจและก็สังคมซึ่งส่วนของยางพารานั้นทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยการยางแห่งประเทศไทยได้เร่งหามาตรการต่างๆและนัดประชุมคณะกรรมการกยท.กรณีพิเศษเมื่อวันที่ 9 เมษายน 2563 ที่ผ่านมาเพื่อเร่งออกมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางและผู้ประกอบกิจการยางพาราเพื่อบรรเทาผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยได้เห็นชอบให้ดำเนินการใน 5 โครงการดังต่อไปนี้นะคะก็คือ 1. โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 งบประมาณ 42,000 ล้านบาท 2. โครงการพัฒนาความร่วมมือการผลิตและการตลาดภาคอุตสาหกรรมยางพารา งบประมาณ 11.3 ล้านบาท 3. โครงการสนับสนุนสินเชื่อผู้ประกอบการผลิตยาง วงเงินสินเชื่อ 15,000 ล้านบาท 4. โครงการสนับสนุนสินเชื่อผู้ประกอบกิจการยางแห้งนะคะ วงเงินสินเชื่อ 20,000 ล้านบาทและก็โครงการที่ 5 ก็คือโครงการสนับสนุนสินเชื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนแก่ผู้ประกอบกิจการไม้ยางและผลิตภัณฑ์วงเงิน 20,000 ล้านบาท ด้านนางนพรัตน์รองผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยด้านอุตสาหกรรมยางและการผลิตยางกล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับโครงการประกันรายได้ระยะที่ 2 เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน 2563 เริ่มจ่ายวันที่ 1 พฤษภาคม 2563 ให้กับเกษตรกรชาวสวนยาง ผู้กรีดยางที่ขึ้นทะเบียนกับกยท.ก่อนวันที่ 1 เมษายน 2563 จำนวน 1,730,000 ราย พื้นที่สวนยางกรีดได้ 19.4 ล้านไร่ โดยราคายางที่ประกันรายได้ แบ่งเป็นยางแผ่นดิบคุณภาพดี 60 บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสด DRC 100% 57 บาทต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 100% 46 บาทต่อกิโลกรัม แบ่งสัดส่วนรายได้เจ้าของสวนร้อยละ 60 คนกรีดร้อยละ 40 ของรายได้ทั้งหมด งบประมาณวงเงินรวมทั้งสิ้น 42,000 ล้านบาท ขณะที่โครงการพัฒนาความร่วมมือการผลิตและการตลาดภาคอุตสาหกรรมยางพารา เป็นการช่วยเหลือสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางพารา โดยการเพิ่มสภาพคล่อง และสถาบันเกษตรกร และกลุ่มเกษตรกรผู้ผลิตหมอนยาง ซึ่งกยท.จะเป็นผู้สนับสนุนเงินทุนให้แก่สถาบันเกษตรกร และกลุ่มเกษตรกรผู้ผลิตหมอนยางพารา เป้าหมายจำนวน 50 สถาบัน โดยใช้หมอนยางพาราเป็นหลักประกันจำนวน 50,000 ใบ สำหรับในส่วนของการช่วยเหลือผู้ประกอบกิจการยางพาราประกอบด้วย โครงการสนับสนุนสินเชื่อผู้ประกอบการผลิตผลิตภัณฑ์ยาง จะปรับปรุงหลักเกณฑ์และวิธีการดำเนินงานในปี 2563 โดยผู้ประกอบกิจการยางที่เข้าร่วมโครงการจะต้องเพิ่มปริมาณการใช้ยางไม่น้อยกว่า 2 ตันต่อปีในทุกวงเงิน 1 ล้านบาท ซึ่งคาดว่าจะเพิ่มปริมาณการใช้ยางไม่น้อยกว่า 50,000 ตัน และโครงการสนับสนุนสินเชื่อผู้ประกอบกิจการยาง ก็คือยางแห้งนะคะ เพิ่มกิจกรรมให้ผู้ประกอบกิจการยางที่ประสงค์เข้าร่วมโครงการ ต้องซื้อยางมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตของฤดูกาลใหม่ รัฐบาลสนับสนุนชดเชยดอกเบี้ยในอัตราตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกินร้อยละ 2 ต่อปี เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงที่ผู้ประกอบกิจการไม่มีกำลังการซื้อ ให้เกิดการหมุนเวียนผลผลิตของเกษตรกรชาวสวนยาง สุดท้ายก็คือโครงการสนับสนุนสินเชื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนแก่ผู้ประกอบกิจการไม้ยาง และผลิตภัณฑ์ วงเงิน 20,000 ล้านบาท รัฐชดเชยดอกเบี้ยร้อยละ 3 บาทต่อปี กระตุ้นโค่นยาง 400,000 ไร่ ดูดซับปริมาณไม้ยางจากการกระตุ้นโค่นยางจำนวน 12 ล้านตัน ซึ่งรวมถึงการส่งเสริมปลูกแทนวงเงิน 6,400 ล้านบาท ทั้งนี้นะคะ กยท.จะรีบดำเนินการเสนอคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติ และนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาต่อไป นางนพรัตน์ได้กล่าวนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือ 5 โครงการนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง และก็สหกรณ์ยางต่างๆเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ มีการแย้มออกมาว่าจะมีการจ่ายครั้งที่ 1 ในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีการขึ้นทะเบียนก่อนวันที่ 1 เมษายน 2563 นะคะ หากมีความคืบหน้าเกี่ยวกับการประกันรายได้ระยะที่ 2 เพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวจะรีบมาแจ้งให้ทราบโดยเร็วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ